ประเทศที่บาปที่สุด 15 ข้อเท็จจริงสุดตะลึงเกี่ยวกับดูไบที่จะทำให้คุณช็อกสารคดีท่องเที่ยวหมายเลข15 90%ของประชากรดูไบเกิดต่างประเทศ ถ้าคุณเจอคน 10 คนบนถนนในดูไบ มีโอกาสสูง ว่า 9 คนในนั้นไม่ได้เกิดที่นี่ ชาวเอมิเรตส์โดยกำเนิดมีน้อยมาก คิดเป็นเพียงประมาณ 10%ของประชากรเท่านั้น จากผู้อยู่อาศัยมากกว่า 3 ล้านคนประมาณ 90%เป็นชาวต่างชาติ ทำให้ดูไบเป็นหนึ่งในเมืองที่มีสัดส่วนพลเมืองโดยกำเนิดต่ำที่สุดในโลก เมืองทั้งเมืองจึงให้ความรู้สึกเหมือนแบบจำลองโลกขนาดย่อม ชาวอินเดีย ปากีสถาน อังกฤษ ฟิลิปปินส์ อเมริกัน และชาวยุโรปอยู่ร่วมกันทำงานเคียงข้างกันในเมืองที่ผุดขึ้นพลางและโทษทำไมแต่ทรายชาวเอมิเรตโดยกำเนิด มีจำนวนไม่ถึง 400,000 คน และคนส่วนใหญ่มักทำงานในภาครัฐ ซึ่งให้เงินเดือนสูง และชั่วโมงทำงานสั้น ผลที่ตามมาคือดูไบอาจดูไม่เข้มข้นในวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมนัก มีประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนานไม่มาก และการเปลี่ยนแปลงก็เกิดเร็วมาก จนแม้แต่คนที่อาศัยอยู่จริง ๆ ยังตามไม่ทัน แต่ในอีกด้านหนึ่ง ดูไบกลับกลายเป็นสิ่งที่แทบไม่มีที่ไหนเหมือนมัน คือหนึ่งในเมืองที่ร่ำรวยที่สุดโดดเด่นที่สุด และหลากหลายวัฒนธรรมที่สุดบนโลก เป็นที่ที่ผู้คนจากทุกมุมโลกมารวมกัน เพื่อร่วมสร้างความฝันร่วมกัน ขึ้นมา และแทบหายากมากที่จะเจอสถานที่ที่มีภาษาและวัฒนธรรมมากมาย อยู่พร้อมกันในเมืองเดียวแบบนี้ หมายเลข 14 สุสานซูเปอร์คาร์ของดูไบ ถ้ามีที่แห่งหนึ่งบนโลกที่คุณสามารถเห็นเฟอร์รารีที่เต็มไปด้วยฝุ่น แลมโบกินีที่ถูกทิ้งไว้ และโรลส์รอยซ์ที่นอนอาบแดดอยู่ใต้แสงนั่นคือดูไบ เบื้องหลังภาพลักษณ์หรูหราของซูเปอร์คาร์ที่จอดอยู่หน้าโรงแรมระดับ7ดาว ยังมีความจริงที่ซ่อนอยู่ สุสานซูเปอร์คาร์มีอยู่จริง และมันคือสถานที่ที่รถระดับล้านดอลลาร์ถูกทิ้งไว้เหมือนของเล่นเก่าๆ ตามรายงานท้องถิ่น รถหรูมากกว่า 3,000 คัน ถูกทิ้งร้างทุกปี ทั้งแมคลาเรน ปอร์เช่ เบนลี และแม้แต่บูกตินอนเงียบ อยู่ในลานยึดของตำรวจหลายคัน ยังมีลูกกุญแจว่างอยู่ในช่องเก็บของหน้ารถด้วยซ้ำ ฟังดูเหมือนไม่จริง แต่ในดูไบ เมื่อผู้ประกอบการคนหนึ่งตกอยู่ในปัญหาการเงิน เขาเสี่ยงที่จะไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่เสียชีวิตทั้งชีวิตที่สร้างมา ในช่วงเวลานั้น ทางหนีที่เหลืออยู่สำหรับบางคนคือ ทิ้งรถทิ้งทุกอย่าง แล้วหนีออกนอกประเทศ ลานรถเหล่านี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังของความฟุ่มเฟือย ความเร็ว และความเสี่ยง ในเมืองที่วิ่งนำหน้าคนทั้งโลกตลอดเวลา หมายเลข 13 อวดสถานะด้วยการครอบครองสิงโตในหลายประเทศ ผู้คนพาสุนัขเดินเล่นในสวน แต่ในดูไบบางคนพาสิงโตเดินเล่น หรือถึงขั้นให้นั่งเบาะหน้าของเฟอร์รารีเปิดประทุน ในโลกของมหาเศรษฐี การเลี้ยงเสือโคร่งเสือดาว หรือสิงโตวัยเด็ก ไม่ใช่แค่งานอดิเรก แต่มันคือสัญลักษณ์สถานะ การโชว์สัตว์เหล่านี้บน Instagram เคยกลายเป็นวิธีวัดความรวยแบบเงียบโซเชียลมีเดีย เคยเต็มไปด้วยภาพสิงโตนั่งเบาะหลังโรลส์รอยซ์หรือเสือโคร่งนอน นอนเหยียดยาวในคฤหาสน์มูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ลูกสิงโตหนึ่งตัว อาจจะมีราคาตั้งแต่ 30,000 ดอลลาร์ถึง 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งพอกับราคารถ SUV ระดับกลางในสหรัฐอเมริกา สำหรับชนชั้นสูงในดูไบ การโชว์ซูเปอร์คาร์เป็นเรื่องธรรมดา แต่การโชว์สัตว์ป่าคืออีกระดับหนึ่ง แต่ความจริงด้านมืดก็คือ เมื่อสัตว์เหล่านี้โตขึ้นและอันตรายมากขึ้น มันมักถูกทอดทิ้ง หรือถูกส่งไปยังสถานที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต รัฐบาลดูไบสั่งห้ามการครอบครองสัตว์ป่าแบบส่วนตัวในปี 2017 แล้วก็จริง แต่สัญลักษณ์สถานะแบบใต้ดินนี้ยังคงมีอยู่ เงียบเชียบในหมู่คนรวยที่สุด คอมเมนต์หมายเลข 2 ถ้าคุณเชื่อว่าสิงโตควรอยู่ในป่า ไม่ใช่บนเบาะหนังของ Rolls Royce หมายเลข 12 สิทธิพิเศษของคนรุ่นทองแห่งดูไบ มีไม่กี่แห่งบนโลกที่คนรุ่นใหม่จะเติบโตพร้อมชีวิตที่สบาย เท่ากับคนที่เกิดเป็นพลเมืองดูไบ ขณะที่คนหนุ่มสาวในหลายประเทศตะวันตกต้องเผชิญหนี้เรียนค่าเช่าที่พุ่งสูง และวันทำงาน 10 ชั่วโมง คนรุ่นทองของดูไบกลับเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ด้วยระบบสนับสนุนที่ใจกว้างที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก พลเมืองเอมิเรตโดยกำเนิดได้รับทุนการศึกษาแบบจ่ายเต็ม 100%จากรัฐ แม้จะไปเรียนต่างประเทศในสหรัฐอเมริกา หรือสหราชอาณาจักรก็ตาม เมื่อแต่งงานพวกเขาอาจได้รับวิลล่าฟรี ซึ่งมักมีมูลค่ามากกว่า 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ พร้อมเงินช่วยเหลือเพื่อการแต่งงาน นั่นหมายความว่าในขณะที่คู่รักชาวอเมริกันอาจต้องใช้เวลาเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านถึง 20-30 ปีคนหนุ่มสาวจำนวนมากในดูไบกลับได้รับกุญแจบ้านในวันแต่งงานเลย และมันยังไม่จบแค่นั้น ชีวิตประจำวันถูกออกแบบให้สะดวกสุดๆมีทั้งคนขับรถเชฟและคนสวน ซึ่งเกิดขึ้นได้เพราะแรงงานอพยพจำนวนมากที่มีค่าแรงต่ำรู้สึกหมดไฟเหรอ ก็มีศูนย์พักฟื้นและรีทรีตดูแลสุขภาพที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐให้เลือกเสมอ ผลลัพธ์คือ คนรุ่นหนึ่งที่นักวิจารณ์หลายคนมองว่าถูกปกป้องมากเกินไป และอาจขาดทิศทางเมื่อทุกอย่างถูกจัดให้พร้อม แรงผลักดันในการแข่งขันก็อาจค่อยๆจางลง บริษัทเอกชนจำนวนมากร้องเรียนว่าผลผลิตในภาครัฐของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกประมาณ 40%ขณะเงินเดือนกลับสูงเกือบ 2 เท่า นี่จึงนำไปสู่คำถามที่จริงจังมากกว่า ความมั่นคงทางวัตถุแบบสมบูรณ์ อาจกลายเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอนาคตคนรุ่นทองนี้หรือไม่ หมายเลข 11 สิ่งก่อสร้างมหึมาจนน่าเหลือเชื่อที่มีอยู่จริงในดูไบ แทบทุกโครงสร้างยักษ์ที่คุณเห็นในดูไบล้วนเคยครองสถิตใหญ่ที่สุดในโลก หรือไม่ก็ยังเป็นอยู่ จนถึงวันนี้ ลองนึกถึงดูไบมอลล์ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดบนโลก ด้วยพื้นที่มากกว่า 12 ล้านตารางฟุต ใหญ่พอกับสนามอเมริกันฟุตบอล ประมาณ 50 สนาม ภายในมีร้านค้ามากกว่า 1,200 ลานสเก็ตน้ำแข็ง ขนาดมาตรฐานโอลิมปิก และแม้แต่น้ำตกในร่มมันใหญ่ จนคุณอาจเดินได้ถึง 3 วัน แล้วก็ยังดูไม่หมด ข้างในยังมีแผงอะคริลิกของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดูไบ ซึ่งเป็นแผ่นอะคริลิกชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก กักน้ำไว้ถึง 10 ล้านลิตร คุณสามารถยืนดูฉลามว่ายผ่านหน้าได้ฟรี ราวกับสารคดีธรรมชาติที่มีชีวิตจริง ๆ ต่อจากนั้นก็คือสัญลักษณ์สูงสุดของดูไบ เบิร์จคาลิฟาตึกนี้สูงถึง 2,717 ฟุต สูงเกือบ 3 เท่าของหอไอเฟล และที่นี่คุณสามารถเห็นพระอาทิตย์ตก 2 ครั้ง ในวันเดียวครั้งแรกจากพื้นดิน และครั้งที่ 2 เมื่อคุณขึ้นลิฟต์ทะยานไปยังด้านบน แต่ดูไบไม่ได้หยุดแค่นั้น เมืองนี้ยังสร้างปาล์มจูไมราเกาะเทียมที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยสร้างมา โดยใช้ทรายถึง 94 ล้านลูกบาศก์เมตร มากพอจะปกคลุมแมนฮัตตันได้ทั้งเกาะและกลางทะเลทราย ยังมีดอกไม้บานถึง 50 ล้านดอกในสวนดูไบ มิราเคิลการ์เดน ล้อมรอบเครื่องบิน Airbus A38 สู่ขนาดจริง ที่ถูกคลุมด้วยดอกไม้ทั้งลำน้ำทุกหยด ที่ใช้ล้วนมาจากการแยกเกลือออกจากน้ำทะเล นี่คือความหรูหราที่น่าทึ่งมากในหนึ่งในภูมิภาคที่แห้งแล้งที่สุดบนโลก เพิ่มเข้าไปอีกกับลานสกีในร่ม ทั้งที่ข้างนอกอุณหภูมิพุ่งสูงกว่า 120 องศาฟาเรนไฮต์สวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอาคารผู้โดยสารสนามบินที่ใหญ่ราวกับเมืองเล็กๆดูไบ สร้างทุกอย่างในสเกลที่ทำให้คุณต้องหยุดแล้วถามคำถามเดียวว่า มันเป็นไปได้ยังไงกันแน่ หมายเลข 10 กีฬาที่แปลกที่สุดในโลก การแข่งอูฐด้วยจ็อกกี้หุ่นยนต์ในสหรัฐอเมริกา การแข่งม้าเป็นกีฬาของคนมีเงิน แต่ในดูไบ การแข่งอูฐคือราชันของสนามแข่งขัน และมีจุดหักมุมสุดประหลาดหนึ่งอย่าง นักขี่ถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์บนสนามแข่งกลางทะเลทรายอูฐสูงเกือบ 6 ฟุต และหนักมากกว่า 1,000 ปอนด์จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 40 ไมล์ต่อชั่วโมง ขณะที่จ็อกกี้ตัวจิ๋วแบบหุ่นยนต์นั่งอยู่บนหลังถือแฟ้และติดลำโพงไว้ด้วยการแข่งขันเกิดขึ้นบนสนามที่ทอดยาวประมาณ5-6 ไมล์กลางทะเลทรายโล่งโจ้งเจ้าของอูฐจะขับรถ SUV ไปตามเราวิ่งแข่งขนานกับอูฐพร้อมควบคุมหุ่นยนต์จากระยะไกลเหมือนกำลังเล่นเกม Xbox ในชีวิตจริง การนำหุ่นยนต์มาใช้เกิดขึ้น เพื่อแทนที่วิธีการอันอันตรายในอดีต และมันก็เปลี่ยนประเพณีเก่าแก่หลายศตวรรษให้กลายเป็นโชว์สุดล้ำสุดหรูและเป็นสไตล์ดูไบอย่างแท้จริงในอดีต กีฬาแข่งอูฐเคยถูกวิจารณ์หนักเรื่องสิทธิมนุษยชนและความปลอดภัย วันนี้ยนต์ช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นทำให้ประเพณีโบราณกลายเป็นการแสดงพลังของเทคโนโลยีและความมั่งคั่ง และในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนว่าดูไบใช้เทคโนโลยีเพื่อรักษาธรรมเนียม โดยไม่ต้องเปื้อนมือโดยวิธีเดิมๆหมายเลข 9 โซนาปูเมืองทองแห่งทาสยุคใหม่ที่ซ่อนอยู่หลังหอคอยเคลือบทองของดูไบ เบื้องหลังตึกระฟ้าเงาวับของดูไบและศูนย์การค้าที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีสถานที่ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น และไม่มีวันปรากฏในโบรชัวร์ท่องเที่ยว โซนาปูน่าสนใจว่าในภาษาฮินดี โซนาปูแปลว่าเมืองทอง แต่แทนที่จะสร้างด้วยทองที่นี่ถูกสร้างด้วยเหงื่อของแรงงานข้ามชาติมากกว่า 150,000 คนจากอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ และฟิลิปปินส์ เมื่อเทียบกับความหรูหราของเบิร์จคาลิฟาโซนาปูให้ความรู้สึกเหมือนหอพักโรงงานขนาดมหึมา ผู้ชาย 6 คน ต้องแชร์ห้องเล็กเพียงห้องเดียว ทนความร้อนหน้าร้อนที่สูงถึง 120 องศาฟาเรนไฮต์ร้อนจนสามารถทำให้รถที่จอดกลางแจ้งในรัฐแอริโซนาพังเสียหายได้ แอร์แทบไม่ทำงานเหมือนพัดลมเก่าในโรงรถเท็กซัสมากกว่า พวกเขาทำงานวันละ 10 ถึง 12 ชั่วโมง เพื่อค่าแรงประมาณ 200 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ในขณะที่คาปูชินแก้วเดียวในตัวเมือง ดูไบราคาเกือบ 10 ดอลลาร์หลายคน เดินทางมาด้วยคำสัญญาว่าจะได้งานมั่นคงที่พักสะอาด และประกันสุขภาพ แต่ความจริงกลับเป็นอีกเรื่องหนังสือเดินทางถูกยึดค่าแรง ถูกเลื่อนจ่าย และความหวังถูกขังไว้ในห้องไร้หน้าต่าง ในขณะพวกเขาใช้ชีวิตแบบขั้นต่ำสุดเพื่ออยู่รอดเหนือหัว กลับมีโรงแรมระดับ 7 ดาวผุดขึ้นมาด้วยมือของพวกเขาเอง โซนาปูอาจจะไม่ปรากฏบนแผนที่ แต่ที่นี่คือรากฐานที่แท้จริง ของความฝันดูไบ พวกเขาเรียกมันว่าเมืองทอง แต่สำหรับคนที่อยู่ที่นั่น มันคือสถานที่ที่ความฝันกลายเป็นฝุ่น พิมพ์หมายเลข 3 ในคอมเมนต์ ถ้าคุณคิดว่าคนที่สร้างเมืองนี้ควรได้มีสิทธิ์สัมผัสรางวัลที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยตัวเอง หมายเลข 8 ระบบรถไฟใต้ดินที่แบ่งตามชนชั้นในเมืองส่วนใหญ่ รถไฟใต้ดินคือการเดินทางธรรมดาในชีวิตประจำวัน แทบจะเหมือนกันสำหรับทุกคน แต่ที่ดูไบรถไฟใต้ดินกลับสะท้อนชนชั้นทางสังคม อย่างชัดเจน รถไฟใต้ดินดูไบทำสถิติโลกกินเนสว่าเป็นระบบรถไฟใต้ดินไร้คนขับแบบอัตโนมัติ เต็มรูปแบบที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวรวมประมาณ 74.7 กิโลเมตร ครอบคลุมสายสีแดงและสายสีเขียว ระยะทางนี้ใกล้เคียงกับการขับรถจากซานฟรานซิสโกไปซานโฮเซ และบนรถไฟขบวนเดียวกันที่ดูทันสมัยลื่นไหล ประสบการณ์กลับแตกต่างกันอย่างมาก ตู้โดยสารชั้น Gold Class ให้ความรู้สึกเหมือนขึ้นเครื่องบินชั้นธุรกิจ ที่นั่งสบาย พื้นที่เงียบสงบ และราคาตั๋วสูงกว่า ถัดไปด้านหลัง คือโซนมาตรฐานที่แออัดกว่า รวมถึงตู้สำหรับผู้หญิงเท่านั้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของระบบขนส่งสาธารณะในดูไบ แต่ด้านมืดของมันคือรถไฟใต้ดินส่วนใหญ่ให้บริการในพื้นที่ใจกลางเขตรวย และโซนนักท่องเที่ยว ขณะที่แรงงานอพยพจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในชานเมืองไกลกลับแทบเข้าถึงไม่ได้ พวกเขาต้องพึ่งรถบัสที่แน่นขนัดและเสียเวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการเดินทางไปกลับในดูไบ แม้แต่ขนส่งสาธารณะ ก็กลายเป็นกระจกที่สะท้อนสถานะทางสังคมได้อย่างเจ็บแสบ หมายเลข 7 ผู้หญิงสวยที่ขับเคลื่อนดูไบ ตรงกันข้ามกับภาพจำของหลายคน ดูไบกำลังถูกหล่อหลอมและขับเคลื่อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้หญิงรุ่นใหม่ที่ทั้งสวย มีการศึกษา และทรงพลังที่นี่ ผู้หญิงมีพลังอำนาจและโอกาสมากที่สุด กลุ่มหนึ่งในตะวันออกกลาง คุณจะเห็นพวกเธอได้ทุกที่ ตั้งแต่ห้องประชุมของบริษัทใหญ่ หลังพวงมาลัยรถ SUV หรู ไปจนถึงนั่งจิบกาแฟในคาเฟ่ที่มองออกไปเห็นทะเลทรายหลายคนสวมอาบายาสีดำที่ดูเรียบร้อยและดั้งเดิมภายนอก แต่ภายใต้พื้นผ้านั้นคือทัศนคติสมัยใหม่ ที่มั่นใจ และค่อนข้างเป็นตะวันตกชัดเจน ผู้หญิงเอมิเรตีกว่า 77%เข้าเรียนมหาวิทยาลัย และพวกเธอยังคิดเป็นประมาณ 70%ของผู้สำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยทั้งประเทศ ตัวเลขนี้อาจทำให้หลายรัฐในสหรัฐอเมริกาถึงกับตกใจ และรัฐบาลยังมอบสิทธิพิเศษที่โดดเด่นให้พวกเธออีกด้วย ผู้หญิงต้องครองที่นั่งจำนวนครึ่งหนึ่งของสภาแห่งชาติสหพันธรัฐและยังมีรัฐมนตรีหญิงอีก 9 คนในคณะรัฐมนตรี นอกจากนี้ผู้หญิงยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ราว 30%ของทั้งหมดในดูไบ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าเคารพ แม้แต่ในหลายเมืองของโลกตะวันตกตอนเช้า เธออาจบริหารกองทุนลงทุนมูลค่าหลายล้านดอลลาร์จากสำนักงานบนตึกระฟ้าตอนกลางคืน เธออาจไปผ่อนคลายในบาร์ส่วนตัวสุด Exclusive ที่เต็มไปด้วยพลังทั้งหมดนี้ยังมาพร้อมความสบายใจ เพราะดูไบถูกจัดอันดับอย่างสม่ำเสมอ ว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลกสำหรับผู้หญิง หมายเลข 6 ตู้ ATM ทองคำที่มีได้แค่ดูไบในประเทศส่วนใหญ่ ตู้ ATM จะจ่ายเป็นธนบัตรกระดาษ แต่ในดูไบคุณสามารถกดออกมาเป็นทองคำแท้แทนดอลลาร์ได้ ใช่แล้วดูไบคือหนึ่งในสถานที่หายากและโด่งดังที่สุดในโลกที่มีตู้ ATM ทองคำตั้งอยู่จริงๆ ตู้เหล่านี้ติดตั้งอยู่ในห้างหรูและโรงแรมระดับไฮเอนด์เปิดโอกาสให้ลูกค้าซื้อทองคำ 24 กะรัต ทองคำแท่งหรือเหรียญทอง ได้ด้วยการแตะหน้าจอเพียงไม่กี่ครั้ง ราคาทองอัปเดตตามตลาดโลก คล้ายกับที่ตู้ ATM ในสหรัฐอเมริกา อัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศแตกต่างกัน ตรงที่แทนที่จะเดินออกไปพร้อมธนบัตร คุณจะเดินออกไปพร้อมโลหะหนักที่ส่องประกายอยู่ในมือ ในขณะที่หลายประเทศมองว่า ทองคำคือสิ่งที่ต้องเก็บไว้ในตู้เซฟเท่านั้น ที่ดูไบคุณสามารถซื้อได้อย่างรวดเร็วและสะดวกเหมือนกดเงินสด ถ้าคุณคิดว่าการกดทองเงินจาก ATM คือสัญญาณของสังคมที่หลงใหลทองคำเกินไป คอมเมนต์หมายเลข6เลย หมายเลข5 3ความลับของราชวงศ์ที่ชีคดูไบใช้เพื่อให้ภรรยายังดูเด็กและสวย ภายในโลกของราชวงศ์ดูไบที่ซึ่งความมั่งคั่งสุดขีดมาบรรจบกับประเพณีอันเคร่งครัด มีความเชื่อบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และมักทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกอยากรู้อยากเห็น ชีคในราชวงศ์เชื่อว่าการรักษาความงามและความอ่อนเยาว์ของภรรยาคือศิลปะแห่งอำนาจ ความลับแรกเริ่มต้นที่โต๊ะอาหาร อาหารเช้ามักเริ่มด้วยอินทผลัมหรือขนมหวานที่คล้ายอินทผลัม อย่างฮัลวาและมันดราส ซึ่งเป็นของหวานที่ให้พลังงานสูงแบบทะเลทราย อินทผลัมถูกมองว่าเป็นทองคำสีดำ เพราะอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในสหรัฐอเมริกา ผู้คนเริ่มวันด้วยสมูทตี้ขวน แต่ดูไบพวกเขาเริ่มวันด้วยอินทผลัม ความลับที่สองคือความหรูหราอาหารหลายจานถูกวางหน้าด้วยแผ่นทองคำกินได้บางเชียบชีก เชื่อว่าทองคำช่วยชำระล้างร่างกาย และคงความยาวไว้ชั่วนิรันดร์แต่ในความเป็นจริง ทองคำกินได้ไม่มีปฏิกิริยาทางเคมี และไม่ได้ให้ประโยชน์ทางโภชนาการหรือการแพทย์ใดเลย มันเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความฟุ่มเฟือยสุดขีดเท่านั้น ความลับที่ 3 คือความมิดชิดที่จะปกปิดภรรยาไว้หลังผ้าม่านหรือให้สวมเสื้อผ้าปิดคลุมทั้งหมด พวกเขาเชื่อว่าผู้หญิงที่สวยงามจะเปราะบางต่อสายตาอิจฉาร้าย การปกปิดจึงไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา แต่เป็นการปกป้องความงามจากสายตาอิจฉาที่เชื่อกันว่าสามารถทำให้แก่เร็วหรือเกิดเคราะห์ร้ายได้ หมายเลข 4 ช่องว่างความมั่งคั่ง 1%ปะทะ 99%เบื้องหลังภาพลักษณ์ของดูไบในฐานะหนึ่งในเมืองที่ร่ำรวยและโด่งดังที่สุดในโลก ซ่อนความแตกต่างที่สุดดงจนแทบไม่น่าเชื่อ เมืองนี้เหมือนมีดูไบสองชั้น ดึมเนอร์ซ้อนทับกันอยู่ดูไบชั้นหนึ่งเป็นของคนกลุ่มบนสุด 1%ที่ใช้ชีวิตอยู่บนก้อนเมฆ และอีกดูหนึ่งเป็นของคนอีก 99%ที่อยู่ใกล้พื้นชายฝั่งหนึ่ง รถโรลส์รอยซ์เคลือบทองลื่นไหลผ่านศูนย์การค้าขนาดใหญ่เท่าสนามกีฬา NFL ที่ซึ่งเมื่อคำมือเดียวอาจมีราคาแพงถึง 50,000 ดอลลาร์ เท่ากับราคาบ้านหลังเล็กๆในแถบมิดเวสต์ของสหรัฐอเมริกา แต่อีกฝั่งหนึ่งแรงงานอพยพนับพันคนถูกอัดแน่นอยู่ในที่พักโลหะ ทำงานวันละ 10-12 ชั่วโมง ท่ามกลางอากาศร้อนถึง 120 องศาฟาเรนไฮต์เพื่อเงินเดือนประมาณ 200-300 ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งยังถูกกว่าค่าเติมน้ำมันเต็มถังของโรลส์รอยซ์เสียอีก ดูไบมีรายได้ประชาชาติต่อหัวติดอันดับสูงที่สุดในโลก แต่มีการประเมินว่าประมาณ 80%ของผู้อยู่อาศัยแทบไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองเลย หลายคนต้องส่งรายได้เกือบทั้งหมดกลับบ้าน และใช้ชีวิตด้วยสิ่งจำเป็นขั้นต่ำที่สุด ดูไบเหมือนกระจกสองด้านด้านหนึ่งสะท้อนแสงแห่งอนาคต แต่อีกด้านกลับซ่อนความจริงที่แข็งกระด้างไว้ใต้ท้ายเมืองนี้ ร่ำรวยอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีสิทธิ์แตะต้องความฝันนั้น คอมเมนต์หมายเลข8ถ้าคุณเชื่อว่าช่องว่างความมั่งคั่งแบบสุดโต่งอาจทำให้เมืองเปราะบางและอันตรายได้ หมายเลข 3 เมืองที่ฟุ่มเฟือยที่สุดในโลก ในขณะที่คนทั่วไปทั่วโลกใช้ไฟฟ้าประมาณ 3,000 ถึง 3,500 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี แต่ในดูไบตัวเลขนั้นสูงกว่าถึง 3 ถึง 4 เท่า นี่คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ดูไบถูกตราหน้าเป็นเมืองที่ฟุ่มเฟือยที่สุดบนโลก ที่นี่ความสิ้นเปลืองถูกออกแบบ ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพื่อให้ไม่มีใครรู้สึกร้อนกระหายหรือไม่สะดวกสบาย แม้อยู่กลางทะเลทราย แม้แต่ในทะเลทรายเองดูไบก็ทำให้อากาศกลางแจ้งเย็นลง จนผู้คนสามารถเดินเล่นได้ สบายราวกับเป็นฤดูใบไม้ผลิของแคลิฟอร์เนีย และแม้แต่ป้ายรถเมล์ก็ยังติดแอร์น้ำจืด มีค่ามากกว่าทองคำในทะเลทราย แต่สนามกอล์ฟสีเขียวชุ่มจำนวนมากก็ยังถูกรดน้ำทุกวันใช้น้ำมาก พอที่จะเลี้ยงทั้งเมืองเล็กๆในรัฐเนวาดาได้ตลอด1สัปดาห์ และน้ำส่วนใหญ่ก็มาจากการแยกเกลือออกจากน้ำทะเล ซึ่งเป็นกระบวนการที่กินพลังงานอย่างมหาศาลทั้งหมดนี้ ผลักดันให้เกิดการปล่อยคาร์บอนในปริมาณสูง และเร่งภาวะโลกร้อนนอกชายฝั่งเกาะเทียมที่โด่งดังที่สุด บางแอหงของโลกถูกสร้างขึ้นด้วยทรายนับหลายสิบล้านตัน จนเปลี่ยนทิศทางกระแสน้ำและกดดันระบบนิเวศทางทะเลบนแผ่นดิน น้ำพุที่พุ่งสูงถึง 40-50 ชั้นถูกเปิดทุกคืน สว่างจนมองเห็นได้จากระยะไกลหลายสิบไมล์กลายเป็นภาพโชว์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวตะลึง แต่ทำให้นักสิ่งแวดล้อมมองด้วยความกังวล หมายเลข 2 ยุคสวรรค์ปลอดภาษีจบลงแล้ว ตลอดหลายทศวรรษดูไบถูกมองว่าเป็นสวรรค์ปลอดภาษี ที่โด่งดังที่สุดในโลกมันดึงดูดธุรกิจต่างชาติราวกับนกอพยพที่หนีฤดูหนาว เพียงตั้งสำนักงานใหญ่ในดูไบ บริษัทก็สามารถเก็บกำไรไว้ได้แทบทั้งหมด ซึ่งเป็นความฝันที่ผู้ประกอบการอเมริกันหรือยุโรปจำนวนมากแทบจินตนาการ ไม่ถึงแต่ในเดือนมิถุนายนปี 2023 ยุคนั้นจบลงอย่างเป็นทางการสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ประกาศใช้ภาษีนิติบุคคลในอัตรา 9%แม้จะยังต่ำมาก เมื่อเทียบกับภาษีนิติบุคคลของสหรัฐอเมริกาที่ประมาณ 21%แต่มันก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนเกมสำหรับหลายบริษัท ความช็อกอาจเป็นเรื่องทางจิตใจมากกว่าเรื่องเงิน เพราะจุดแข็งที่สุดของดูไบหายไปแทบข้ามคืน เพียงเพราะประกาศเพียงครั้งเดียว อย่างไรก็ตาม รัฐบาลดูไบเชื่อว่าระบบนิเวศธุรกิจที่ระดับโลกปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ จะยังดึงดูดกว่าการมีภาษีเป็น 0%เพียงอย่างเดียว นี่คือการตัดสินใจที่กล้าหาญมุ่งสร้างมรดกระยะยาว มากกว่าจะเป็นจุดหมายระยะสั้น คอมเมนต์หมายเลข9ถ้าคุณเชื่อว่าไม่มีโซนปลอดภาษีใด จะอยู่ได้ตลอดไป หมายเลข1เหยี่ยวที่มีพาสปอร์ตเป็นของตัวเองในประเทศส่วนใหญ่ พาสปอร์ตมีไว้สำหรับมนุษย์ แต่ในดูไบเหยี่ยวก็มีพาสปอร์ตของตัวเองเช่นกัน ใช่แล้วเหยี่ยวจริงๆ ในฐานะสัญลักษณ์แห่งอำนาจและประเพณีของชาวเบดูอินเหยี่ยว จะได้รับพาสปอร์ตอย่างเป็นทางการ เพื่อให้เดินทางไปต่างประเทศกับเจ้าของได้ เอกสารนั้นระบุชนิดของนก อายุลักษณะประจำตัว และประวัติการฉีดวัคซีน ช่วยให้เหยี่ยวสามารถขึ้นเครื่องบินได้อย่างถูกกฎหมายหลายครั้ง ยังได้นั่งในห้องโดยสารหรูสวมหมวกหนังปิดตา และถูกยึดอย่างปลอดภัย ราวกับผู้โดยสาร VIP เหยี่ยวที่ผ่านการฝึกฝนดีหนึ่งตัว อาจมีมูลค่าตั้งแต่หลายหมื่นดอลลาร์ไปจนเกิน100,000ดอลลาร์สหรัฐ แพงกว่ารถซีดานของครอบครัวจำนวนมากในยุโรปเสียอีกซ้ำรับชนชั้นสูงของดูไบเหยี่ยว ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่มันคือมรดกที่ยังมีชีวิต หวังว่าคุณจะชอบวิดีโอในวันนี้นะ ถ้าใช่ อย่าลืมกดปุ่มถูกใจและกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดวิดีโอน่าตื่นเต้นครั้งต่อไป การสนับสนุนของคุณช่วยให้เรามีกำลังใจสร้างสรรค์เนื้อหาที่ดียิ่งขึ้นไปอีก อย่าลืมชมวิดีโอต่อไปที่ปรากฏบนหน้าจอ ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศที่คุณอยากให้เราไปสำรวจในครั้งหน้า ขอบคุณมากที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป